ครับ อันนี้ก็เป็นโรงรถเป็นโรงรถ รวมทั้งตัวบ้านด้วยก็ ใส่ หลังคาของปิงปองทั้งหมด เนี่ยครับสังเกตดูฝนตกนะ ไม่ได้ยินเสียงจริงๆด้วย นะฮะ อันนี้ ด้านหลังเขาจะใส่ กันนกด้วย นะฮะ ดีไซน์ของแต่ละเจ้าของบ้านที่ซื้อวัสดุหลังคาเรามา มุงนะฮะ อันนี้ใส่ทั้งหลังเลย มุงใหม่ทั้งหลังเลยนะฮะใช้หลังปิงปองขนาด ความหนา10 เซนหมดเลยนะ นี่ฮะ โอ้โห ฝนตกแต่ไม่ได้ยินเสียง นะครับ อันนี้เป็นระเบียงหน้า จากงบประมาณที่ใช้เนี่ยรู้สึกว่าประหยัดกว่าที่เราไปอย่างเก่าไหม
ประหยัดกว่าผมไม่ได้แต่บ้าน
ไม่ได้จดเลย
ผมเอาเย็นตั้งมันเย็นผมเอาเย็น
เอาเย็นอย่างเดียวอย่างอื่นไม่สนใจเลยนะ
ไม่สนครับ
<laughs> แต่ก็เย็นสมใจนะ
ครับ
กลางวันกลางเวนนี่โอ้โห ดูแล้วน่าจะสบายอ่ะ
ไอมัน ไม่สะท้อนออกมา
ไม่ลง ไอไม่ลงมาเลยนะอ๋อ อำเภอจอมพระจังหวัด สุรินทร์ หลังนี้ใส่ทั้งหลังเลย ทำเองด้วยไหมครับเนี่ย ทำเองด้วยปะ มุงเองสร้างเองอ๋อจ้างช่าง
จ้างช่าง
อีกทีนึงอ๋อ ใช้โฟม10 เซน ใส่ทั้งหลังเลย นะครับ ถ่ายกันฝนตกๆนี่เลยครับเนี่ย โอ้โห ถ่ายกันฝนตกๆเลย เห็นไหมฝนตกแล้ว เจ้าของบ้านไม่ได้ยินเสียง หลังคาดังเลย นะครับ นี่พาดูรอบบ้านเลย เขาใส่ทั้งหลังเลยนะครับท่านผู้ชมฝนตกก็ไม่ได้ยินนะ อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับที่นี่ แค่นี้นะครับท่านผู้ชมก็เอา ไปดู เป็นไอเดียในการสร้างบ้านครั้งต่อไปหลังต่อไปของท่าน นะครับประหยัดเย็นเงียบนะครับ